สำหรับคนที่คิดที่จะเปลี่ยนแปลงนะครับสำหรับคนที่อยากที่จะเปลี่ยนวิถีชีวิตตัวเองเนี่ยสิ่งที่คนเราจะต้องมีคืออะไรครับ เราต้องมีความคิดที่แตกต่าง เราต้องมีวิสัยทัศน์ที่มองเห็นอนาคต มากกว่าที่เราจะมองเห็นแต่เรื่องเดิมๆทำซ้ำๆทำแบบสิ่งที่รุ่นพ่อรุ่นแม่เคยทำมายังไงทำแบบนั้น มันไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงหรอกครับ มันเป็นเพียงแค่การเลียนแบบและทำซ้ำ ซึ่งผลจากการที่ทำซ้ำทำแบบเก่าๆผลลัพธ์มันก็ย่อมได้เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นก็ฝากไปถึงพวกเราว่าอยากจะเปลี่ยนชีวิตทั้งทีก็ต้องคิดใหม่ทำใหม่ก็ต้องมองว่าอะไรที่คนเราไม่เคยทำก็ลองทำมันดูนะครับ หลายๆคนไม่กล้าที่จะทำเรื่องราวใหม่ๆซึ่งผมก็อยากจะบอกพวกเรานะครับ ชีวิตคนเราไม่ได้ยืนยาวและไม่ได้ และเราก็ไม่ควรที่จะมาเสียเวลาหรือมาทำเรื่องเดิมๆเรื่องเก่าๆบ่อยจนเกินไป เพราะตราบใดที่เรายังเปลี่ยนตัวเองไม่ได้ การทำสิ่งเก่าๆการทำสิ่งเดิมๆมันก็ไม่ได้ทำให้ชีวิตเรานั้นดีขึ้น แต่ในทางกลับกันถ้าเราลองไปทำเรื่องราวใหม่ๆทำสิ่งใหม่ๆผมเชื่อว่านั่นแหละคือหนทางที่จะทำให้พวกเราสามารถที่จะได้รับสิ่งที่มันแตกต่างออกไปสวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง MANA SRIChan นะครับก่อนอื่นผมต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมนะครับที่ได้ให้ความกรุณาช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง MANA SRIChan มาโดยตลอดนะครับผมจะพยายามทำคลิปที่ดีที่มีคุณค่าส่งมอบออกไปให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันอย่างต่อเนื่องนะครับวันนี้ก็นั่งอยู่ภายในคอกไก่ไข่นะครับช่วงนี้ก็กำลังเตรียมคอกนะครับคิดว่าน่าจะเป็นเดือนหน้าก็คงจะได้นำไก่แม่พันธุ์นะครับที่จะมาเลี้ยงเพื่อที่จะผลิตไข่นะครับก็คิดว่าเดือนหน้าก็คงจะพอดีแล้วครับการสร้างคอกไก่ก็ไม่ได้ง่ายนะครับเพราะว่าต้องสร้างให้ทั้งกันหมากันงูกันแมวกันสัตว์เลื้อยคลานอะไรต่างๆเยอะแยะนะครับและที่สำคัญก็คือต้องสร้างให้มันกันยุงได้ด้วยนะครับเพราะว่าคอกไก่ผมเนี่ยอยู่ติดกับป่าชุมชนกลางคืนมานี่ยุงเยอะมากนะครับสมัยก่อนที่เป็นคอกวัวนะครับยุงนี่กัดวัวตายไปเป็นจำนวนมากนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ผมจะต้องวางแผนในการที่จะจะทำอย่างไรที่จะสามารถสร้างให้มันได้ใช้ประโยชน์ได้หลากหลายนะครับ สำหรับวันนี้นะครับมี เอฟ ซี มีท่านผู้ชมนะครับ อยากที่จะให้ผมช่วย ให้กำลังใจนะครับ หลายๆคนวันนี้กำลังเจอปัญหาชีวิตนะครับ ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรที่จะทำให้ตัวเองนั้นมีพลังในการที่จะขับเคลื่อน ในการที่จะ กลับมาลุกขึ้นสู้ใหม่นะครับ วันนี้ผมอยากให้พวกเรานะครับ กลับมาดูแลตัวเอง กลับมาสร้างพลังให้กับตัวเอง ไม่มีใครที่จะให้พลังกับเราได้มากกว่าตัวเราครับ วันนี้หลายๆคนนะครับ เวลาที่เจอปัญหาชีวิตขึ้นมา ก็นั่งกุ้ม คิดไม่ตกนะครับ สิ่งหนึ่งที่เวลาที่ผมเจอปัญหาผมพยายามที่จะให้กำลังใจตัวเอง ให้กำลังใจตัวเองโดยวิธีไหนครับ ผมชอบที่จะ ดูเรื่องของคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิต อ่านข้อมูลอ่านประวัติของคนที่เขา ล้มเหลวแล้วเขาลุกขึ้นสู้ใหม่ ดูเรื่องราวของคน ศึกษาประวัติของคนที่เขาสามารถสร้างธุรกิจสร้างอนาคต สร้างการเติบโตให้กับเขาได้ เพื่ออะไรครับเพื่อที่จะได้มองว่า คนเหล่านั้นเขามีวิธีการคิดอย่างไร คนเหล่านั้นเขา ต่อสู้มาแบบไหน เมื่อเราไปอ่าน เราไปดูเราก็จะเห็นว่า วิถีชีวิตของคนที่ประสบความสำเร็จที่ก้าวขึ้นมาวันนี้ ไม่ได้มาอย่างง่ายๆนะครับไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบแต่มันกลับมาด้วย สิ่งที่เขาต้อง ต่อสู้สิ่งที่เขาต้องอดทน เพราะฉะนั้น คนที่ประสบความสำเร็จ เขากลับผ่านความล้มเหลวมามากกว่าเราครับ เขาล้มแล้วล้มอีก กว่าที่เขาจะประสบความสำเร็จได้ไม่ได้ง่ายนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็อยากฝากไปถึงพวกเราเหมือนกันว่า พวกเราต้องกลับไปมองตัวเราเอง วันนี้พวกเราล้มเหลวไปกี่ครั้ง พวกเราล้มแล้วพวกเราสามารถลุกขึ้นมาใหม่ได้ไหม ผมเชื่อว่าคนทั่วไปโดยส่วนใหญ่ไม่ได้ล้มอะไรเยอะแยะหรอกครับล้มไม่กี่ครั้งแต่ มันเหมือนกับการขาดกำลังใจขาดวิธีการที่จะทำให้ตัวเองนั้นลุกขึ้นมาใหม่ แล้วสิ่งที่ผมอยากที่จะฝากไปถึงพวกเราคืออะไร สำหรับคนที่คิดที่จะเปลี่ยนแปลงนะครับสำหรับคนที่อยากที่จะเปลี่ยนวิถีชีวิตตัวเองเนี่ยสิ่งที่คนเราจะต้องมีคืออะไรครับ เราต้องมีความคิดที่แตกต่าง เราต้องมีวิสัยทัศน์ที่มองเห็นอนาคต มากกว่าที่เราจะมองเห็นแต่เรื่องเดิมๆทำซ้ำๆทำแบบสิ่งที่ รุ่นพ่อรุ่นแม่เคยทำมายังไงทำแบบนั้น มันไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงหรอกครับ มันเป็นเพียงแค่การเลียนแบบและทำซ้ำ ซึ่งผลจากการที่ทำซ้ำ ทำแบบเก่าๆผลลัพธ์มันก็ย่อมได้เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นก็ฝากไปถึงพวกเราว่า อยากจะเปลี่ยนชีวิตทั้งที ก็ต้องคิดใหม่ทำใหม่ก็ต้องมองว่า อะไรที่คนเราไม่เคยทำ ก็ลองทำมันดูนะครับ หลายๆคนไม่กล้าที่จะทำเรื่องราวใหม่ๆ ซึ่งผมก็อยากจะบอกพวกเรานะครับ ชีวิตคนเราไม่ได้ยืนยาวและไม่ได้ และเราก็ไม่ควรที่จะ มาเสียเวลาหรือมาทำเรื่องเดิมๆเรื่องเก่าๆบ่อยจนเกินไป เพราะตราบใดที่เรายังเปลี่ยนตัวเองไม่ได้ การทำสิ่งเก่าๆการทำสิ่งเดิมๆมันก็ไม่ได้ทำให้ชีวิตเรานั้นดีขึ้น แต่ในทางกลับกันถ้าเราลองไปทำเรื่องราวใหม่ๆทำสิ่งใหม่ๆผมเชื่อว่านั่นแหละคือหนทางที่จะทำให้พวกเราสามารถที่จะ ได้รับ สิ่งที่มันแตกต่างออกไป ถามว่าวันนี้ ระหว่างคนสำเร็จกับไม่สำเร็จ เวลาที่ผลลัพธ์ออกมา มันก็ต่างกันนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเราลงมือทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ผลลัพธ์ออกมาอาจจะล้มเหลว ถามว่าคนทั่วไปคนโดยส่วนใหญ่ถ้าล้มเหลวก็คือเลิกเลยครับไม่ทำต่อแล้ว แต่ถามว่าถ้าคนสำเร็จเขาทำอย่างไรครับ เขากลับไม่เลิกครับ ไม่ลดละความพยายามแต่กลับมามองว่าสิ่งที่เขาเจอปัญหาสิ่งที่ทำให้เขาล้มเหลวเนี่ยมันคืออะไรและมาพัฒนาต่อยอด วันนี้ผมอยากที่จะให้พวกเราลองกลับไปมองนะครับ ถามว่าตลอดชีวิตเราตลอดเส้นทางเดินของพวกเรา เราได้ทำอะไรมาบ้างที่จะเป็นการสร้างอนาคต สร้างแบบสร้างการเปลี่ยนแปลงด้วยนะครับไม่ใช่การทำงานแบบปกติทั่วไปที่ คนทั่วไปเขาทำกันบางครั้งการที่เรา ทำอะไรที่เหมือนคนอื่นมันก็ย่อมได้รับผลลัพธ์ที่เหมือนกับที่คนอื่น แต่ถ้าเราอยากกินอะไรที่มันแตกต่างเราก็ต้องกล้ากินในสิ่งที่คนอื่นไม่กล้ากินครับ ซึ่งผมก็พยายามที่จะบอกทุกคนเสมอว่า คุณต้องกล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจ เพราะฉะนั้นนะครับผมหวังว่า คนที่กำลังคิดที่จะต่อสู้ชีวิตคนที่กำลังหาโอกาส ผมอยากให้ฟังคลิปนี้แล้วก็ลองเอาคลิปนี้ไปปรับใช้ดูนะครับและผมก็ขอฝากท่านผู้ชมนะครับฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง MANA SRICHAN ด้วยครับวันนี้ผมขอสวัสดีครับ